ลัคนาราศีตุลดาวประจำตัวอยู่ภพความรักสดใส ภพความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใสก็เล็งตัว แถมยังมีดาวเกตมาช่วยกระตุ้น ให้ดาวความรักเกิดใหม่โดดเด่นขึ้นไปอีก ดาวความรักก็กำลังจะกลับมาเดินเป็นปกติแล้ว หลังจากที่เดินถอยหลัง หรือเดินช้ามาเนิ่นนาน แต่ดาวความรักยังอยู่ในภพมรณะ ยังมีเรื่องที่ต้องระวัง เดือนนี้ดีมากสำหรับคนโสด เพราะฮ็อตสุดๆ มีแต่คนมาลุมรัก ถ้ามีคนคุยที่ยังไร้สถานะ อาจได้สถานะชัดเจนสักทีแล้ว ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้เขาอาจจะเจ็บป่วย หรือต้องเดินทางไกล ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเท่าไหร่ แต่คุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อเขามาก สิ่งที่ต้องระวังคือ ความรักเกิดใหม่กับคนใหม่ที่อาจก่อเกิดขึ้นในหัวใจคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ของชาวลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ 1 ก็คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ 3 ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวตุลลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ เดือนนี้มีดาวพระเกตมาทับลัคนา ดาวพระราหูก็ยังเล็งตัวอยู่ แล้วก็มีดาวมฤตยูมาช่วยกระตุ้นด้วย ดาว3ดวงนี้เนี่ยมากระตุ้นให้คุณมีเสน่ห์มากนะคะ มากระตุ้นดาวพระราหูนะ เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยท่านมาจากภพเรือนปุตตะ ภพเรือนความรักเกิดใหม่ ภพเรือนความรักสดใส ดังนั้นเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนโสดสนิทที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาอยากสานสัมพันธ์เพราะคุณจะมีเสน่ห์แรงจัดๆเลยค่ะ ดาวประจำตัวของคุณก็ดีในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง18 กุมภาพันธ์สถิตอยู่ที่ราศีกุมภพเรือนนี้เป็นภพเรือนความรักเกิดใหม่ความรักสดใสค่ะดังนั้นเนี่ยโอกาสมาถึงแล้วสำหรับคนโสดสนิทตั้งแต่วันที่1ถึง18นะคะจะมีคนเข้ามามารุมมาตุ้มรุมรักคุณค่ะยังมีดาวพระอาทิตย์นะที่เข้ามาช่วยกระตุ้นให้คุณมีเสน่ห์หนักเข้าไปอีกตั้งแต่วันที่13นะคะไปจนถึงวันที่18 กุมภาพันธ์ค่ะเป็นช่วงเวลาดีๆวาเลนไทน์นี้ไม่น่าจะเหงาสำหรับคนโสดสนิทนะคะ แต่ด้านดาวความรักนี่สิคือดาวพระอังคารยังสถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะอยู่เลยที่ราศีพฤษภนะคะแต่ว่ากำลังจะเดินดีและก่อนหน้านี้เนี่ยบางทีก็เดินช้าไปบ้างบางทีก็เดินถอยหลังบ้างตั้งแต่วันที่9กุมภาพันธ์ดาวความรักจะเดินหน้าเป็นปกติมุ่งหน้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีภพเรือนแห่งความสุขความรุ่งเรืองดังนั้นต้องอดทนอีกหน่อยนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยคนรักอาจจะเจ็บป่วยคนรักอาจจะต้องเดินทางไกลห่างเหินกันไปบ้างตรงนี้เนี่ยต้องประคองดีๆค่ะแต่คนโสดสนิทยังมีโอกาสเพราะว่าพอดาวเดินเป็นปกติถึงแม้จะอยู่ในภพมรณะก็ตามมันจะเป็นโอกาสสำหรับคนรักที่มาในรูปแบบของมรณะค่ะก็คือคนที่มีตำหนิไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่แก่กว่าเยอะๆประมาณ 7-10 ปีขึ้นไปหรือว่าคนที่เป็นคนไกลอาจจะเป็นคนชาติไทยคนชาติเดียวกันนี่แหละแต่ว่าอยู่กันคนละจังหวัดอยู่คนละประเทศต้องเป็น long distance relationship อาจพบเจอความรักแบบนี้ได้โอกาสสำหรับคนโสดสนิทเปิดกว้างมากในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง18นะคะดังนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยอย่าเก็บเนื้อเก็บตัวนะต้องออกไปนู่นไปนี่มานั่นออกไปพบปะผู้คนออกไปเดินทางออกไปท่องเที่ยวหรือถ้าการงานมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางก็ออกไปทำงานแล้วก็อย่าแต่ก้มหน้าก้มตามองแต่งานอย่างเดียวนะคะหันมองรอบข้างบ้างอาจจะมีคนแอบสนใจมีคนแอบปิ๊งปังคุณอยู่ค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่มีคนรักแบบไร้สถานะเดือนนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เปลี่ยนสถานะไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้นะเดือนนี้จะโดดเด่นสำหรับคนที่ยังไม่มีสถานะชัดเจนหรือคนโสดนี่แหละค่ะส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าดาวความรักจะอยู่ในภพมรณะแต่ด้วยดาวหลายๆดวงที่ทำให้คุณมีเสน่ห์มากยังไงคุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อคนรักของคุณมากแต่เขาอาจจะไม่ได้มีเวลามาให้คุณเท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าทำงานหรือต้องเดินทางนะคะแต่ตัวคุณเองเนื่องจากคุณมีเสน่ห์มากเนี่ยมันอาจจะมีใครบางคนเข้ามาใหม่ในหัวจิตหัวใจคุณต้องระวังตรงนี้ดีๆเลยในขณะที่คนรักปัจจุบันของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณมันจะมีใครมาเติมช่องว่างตรงนี้ที่เข้ามาใหม่เพราะว่าดวงเนี่ยคุณมีดาวพระราหูเล็งไปที่ลัคนาดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นดาวแห่งกิเลสเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาเป็นดาวแห่งการมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะเป็นดาวที่มาบดบัง บุญของคุณด้วยนะคะบุญเนี่ยไม่ค่อยช่วยนำพาให้คุณได้เห็นอะไรสว่างๆเท่าไหร่จะมีแต่กรรมที่ดึงมาทำให้คุณอาจจะเกิดหลงผิดได้ง่ายมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณทั้งที่รู้หรือไม่รู้ก็ตามว่าคุณมีคนรักมีแฟนอยู่แล้วนะคะต้องระมัดระวังตรงนี้ดีๆแต่เนื่องจากว่าดาวพันธุดาวแห่งการมีชีวิตครอบครัวที่มั่นคงอยู่ใครก็ตามที่แต่งงานแล้วเนี่ยเชื่อว่ายังไงคุณก็ยังต้องเลือกคู่ของคุณคู่ชีวิตของคุณที่คุณแต่งงานด้วยเนี่ยแต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะแอบคบแอบคุยแอบรู้สึกดีกับคนใหม่ซึ่งตรงนี้คุณต้องรีบสลัดตรงนี้ออกนะคะถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะยังเลือกคู่ของคุณอยู่คุณก็ต้องไม่เปิดโอกาสให้คนใหม่คนนี้เข้ามาเลยแม้แต่เป็นเพื่อนก็ไม่ดีเพราะว่ามันหมิ่นเหม่มากดาวพระราหูยังอยู่ตรงนี้ยังส่งผลให้คุณเนี่ยอาจจะคิดผิดตัดสินใจผิดได้ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในเรื่องของความรักในช่วงนี้ไปมีคนรักเดิมอยู่แล้วอยู่กับคนรักเดิมไปก่อนยกเว้นคุณรู้สึกว่าคนรักเดิมไม่โอเคเลยคือตั้งใจจะเลิกอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าดาวความรักเนี่ยมันสถิตอยู่ที่ภพมรณะมันเนิ่นนานเหมือนกันนะคะตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วอะดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะแห้งแล้งตายด้านแล้วก็ไม่อยากจะไปต่อกับคนรักเดิมคุณก็ต้องไปจบกับคนรักเดิมของคุณก่อนค่ะยังไงก็อย่าเพิ่งเอาคนใหม่เข้ามาไม่แนะนำให้เอาคนใหม่เข้ามาตอนนี้เลยเพราะตอนนี้ดาวพระราหูยังอยู่ดาวพฤหัสยังหลบมุมอยู่ในภพเรือนเสียหายทำให้คุณมีโอกาสตัดสินใจผิดได้ในเรื่องของการมีรักใหม่ๆแต่ถ้ารักเก่าไม่ดีแล้วอันนั้นตัดสินใจได้เลยแล้วแต่คุณค่ะ ทีนี้มีจุดต้องเตือนนะคะเพราะว่าหลังวันที่ 18 ไปแล้วเนี่ยดาวประจำตัวคุณจะเข้าสู่ภพเรือนอริภพเรือนเสียหายนะคนโสดสนิทโอกาสในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยจะน้อยลงถ้าคุณรอเนิ่นนานจนถึงตอนนี้คนที่มีคนคุยก็เหมือนกันถ้าเขาขอคุณเป็นแฟนแล้วคุณยังเงียบๆยังขอคิดดูก่อนดังตัดสินใจก่อนแล้วรอให้มันเนิ่นนานมาจนถึงวันที่ 18 เลยไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยโอกาสอาจจะไม่ได้แล้วนะคะเขาอาจจะถ้าคุณไม่ยอมรับเป็นแฟนเนี่ยเขาอาจจะไม่เอาแล้วเขาก็คงได้แค่นี้แหละนะคะดังนั้นเนี่ยโอกาสเนี่ยมันไม่รอท่านะมีอะไรก็รีบตัดสินใจนะคะจะคบหาอะไรกับใครนะโอกาสดีๆจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วก็เหมือนกันระมัดระวังจะตัดสินใจอะไรผิดๆนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยคุณได้ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์ค่ะไพ่ The Magician เนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ไปพบปะผู้คนใหม่ๆได้เข้าสังคมเยอะมีเพื่อนฝูงล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะคะมีไพ่ของเพื่อนเต็มไปหมดเลยมีไพ่ของการสังสรรค์ด้วยดังนั้นช่วงนี้เนี่ยการได้พบเจอคนใหม่ๆอาจจะมีใครบางคนในกลุ่มในหมู่ที่คุณพบเจอหรือในงานสังสรรค์งานสังคมงาน networking ต่างๆเนี่ยเข้ามาอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะมีโอกาสจะเป็นทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ Wheel of Fortune เนี่ยอ่านได้ว่าอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้หรือ อาจจะเป็นคนเก่าจากอดีตชาติก็ได้ที่คุณไม่เคยรู้จักในชาตินี้มาก่อนแต่เจอปุ๊บแล้วก็รู้สึกคุ้นเคยกันปั๊บนะคะหรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆเลยก็ได้นะมีโอกาสเต็มไปหมดเลยและจะมีใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะมากกว่า1คนด้วยซ้ำที่อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณแบบเช้าถึงเย็นถึงเลยมีภาพของการขยันขันแข็งมีภาพของความสม่ำเสมอจะมีคนที่เข้ามาทักทายคุณเช้าสายบ่ายเย็นชวนคุณคุยชวนคุณทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นหาเรื่องมาคุยกับคุณทำให้คุณไม่ได้มีเหงาเลยนะคะสำหรับช่วงเดือนนี้คนโสดสนิทที่เป็นชาวตุลนะคะมีโอกาสจะได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะกับคนคุยหรือกับเพื่อนฝูงก็ตามแต่คนที่เข้ามาตรงนี้ที่เขาดูมีความจริงใจเนี่ยเขาจะพยายามเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในซีนของคุณตลอดไม่ว่าคุณจะไปไหนทำอะไรเขาจะแฝงตัวเข้ามาเป็นเพื่อนก่อนแต่คุณจะรู้สึกตัวได้แหละว่าเขาจะมีความพิเศษมากกว่าเพื่อนจะดูแลเอาใจใส่คุณมากกว่าเพื่อนจะทักทายคุณบ่อยกว่าเพื่อนคนอื่นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีกิจกรรมที่ให้ได้ทำร่วมกันหรือมีโอกาสเดินทางร่วมกันเลยด้วยซ้ำนะคะเบื้องต้นอาจจะเดินทางกันเป็นหมู่คณะไปกับกลุ่มเพื่อนๆก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่เขาอาจจะขอคุณเดทอาจจะขอคุณไปกันแค่2คนแล้วตัวคุณเนี่ยก็พร้อมจะเปิดรับรักใหม่ๆอยู่แล้วสำหรับเดือนแห่งความรักนี้มีโอกาสที่จะเริ่มต้นดีๆจากความเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนรู้สึกพิเศษอะค่ะมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนก่อนเพราะว่าเป็นภาพไพ่เด็กถือไม้เท้าแต่มันก็พัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าจากเด็กถือไม้เท้าก็เป็นไพ่1ไม้เท้าซึ่งตรงนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่มีการเริ่มต้นมี passion ดีๆต่อกันและอยากจะพัฒนาให้มากกว่าการเป็นเพื่อนและจบด้วยไพ่2ถ้วยดังนั้นคนโสดสนิทมีโอกาสมากๆที่จะมีแฟนในช่วงเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะก่อนวันที่18กุมภาพันธ์ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะไพ่เนื้อคู่ขึ้นแล้วนะคะทั้งไพ่ราชินีถือถ้วยราชาถือถ้วยมาพร้อมกับไพ่เดอะซันมาพร้อมกับไพ่ความรักหวานแหววโรแมนติกคืออัศวินถือถ้วยแล้วก็ยังมี2ไม้เท้าอีกดังนั้นนะไพ่ดีเยอะไพ่เสียมีแหละแต่ว่าไพ่ดีเยอะกว่านะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นภาพของการเป็นคู่กันเพราะว่าคุณทั้งคู่อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นคู่แท้กันมาจากอดีตชาติแต่ว่าการที่คุณทั้งคู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชาตินี้มันก็มีโอกาสที่จะสร้างเนื้อคู่กันใหม่ได้ในชาตินี้ในกรณีที่ทั้งคุณและเขาไม่ได้มีคู่แท้กันมาก่อนนะคะตรงนี้เนี่ยมีโอกาสทีเดียวที่คนคนนี้จะมาเป็นเนื้อคู่คุณแล้วซึ่งการที่คุณทั้งคู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยการมีความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเมตตาต่อกันเนี่ยมันก็เป็นจุดที่กระตุ้นที่ทำให้มีบุญหนุนนำที่จะส่งเสริมให้คุณทั้งคู่มีความรักที่สว่างกระจ่างใสมากขึ้นก่อนหน้านี้เป็นไพ่เดอะมูนนะคะ หรือถึงแม้จะเป็นเดือนนี้เริ่มต้นก็อาจจะเป็นเดอะมูนไปก่อนคือยังไม่ชัดเจนยังไม่มีสถานะไปก่อนพอวันที่9กุมภาพันธ์ที่ดาวความรักเดินหน้าเต็มที่แล้วนะคะมีโอกาสที่จะพัฒนานะอะไรก็ตามที่เคยตะกิดตะขวงใจที่เคยพัฒนาไม่ได้จะปล่อยวางไปอะไรก็ตามที่เคยเป็นปัญหาจะมีการแก้ไขอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดและสามารถนำพากันและกันไปสู่การเป็นความรักที่ชัดเจนได้ เริ่มด้วยไพ่ The Moon จบด้วยไพ่ The Sun The Moon ก็คือความขมุกขมัว มองเห็นไม่ชัดเจนเหมือนตอนกลางคืนที่มันมีแค่แสงจากพระจันทร์ แต่พอ The Sun มันก็คือสว่างไสวกระจ่างใสเลยมองเห็นอนาคตและเดือนนี้เขาจะมีความหวานแหววโรแมนติกมาให้กับคุณนะคะ ส่วนตัวของคุณเองเนี่ยก็ได้ไพ่2ไม้เท้านี่คือไพ่ของคนที่ก็พยายามจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาไพ่ราชาและราชินีถ้วยเนี่ยทิศทางเป้าหมายชีวิตไปในทางเดียวกัน มีความรักเป็นตัวหนุนนำนะคะ ให้ความรักนำทางคุณทั้งคู่ แม้จะมีปัญหาติดขัดอยู่ก็ตามแหละ ถ้าเจอไพ่ The Moon เนี่ย มันยังมีปัญหาแหละ มันยังมีอะไรบางอย่างที่ไม่ smooth แต่จุดหมายปลายทางไปในทิศทางเดียวกันว่าอยากจะดำเนินความรักครั้งนี้เนี่ย ให้มันไปสู่จุดที่กระจ่างสว่างใสมากขึ้น จุดหมายปลายทางตรงนี้แหละที่มองร่วมกันนี่แหละทำให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ ทีนี้ถ้าจะพัฒนาอะไรให้รีบเร่งพัฒนาตั้งแต่ช่วงก่อนวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะ เพราะหลังจากนั้นมันจะมีอุปสรรคถาโถมเข้ามาใหม่ แต่ถ้าคุณเนี่ยเปลี่ยนสถานะไปแล้วตั้งแต่ก่อน 18 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นถ้ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ยเชื่อว่าคุณทั้งคู่ก็จะยังจูงมือกันแน่นพอแล้วก็จะผ่านอุปสรรคกันไปได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนสำหรับชาวตุลที่เป็นโสดสนิทหรือว่ายังอยู่ในสถานะที่ไร้สถานะเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ดี มีโอกาสจะมีแฟน แต่คนที่มีแฟนแล้วมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว ตรงนี้มีเกณฑ์ต้องระมัดระวัง เพราะมันเป็นช่วงเดือนที่สดใสสำหรับความรักเกิดใหม่ ดังนั้นถ้าคุณมีคนรักเดิมอยู่แล้ว แล้วเกิดความรักใหม่ขึ้นในหัวใจ อันนี้จะเริ่มไม่ดีแล้วนะ โดยเฉพาะทางฝั่งตัวคุณนะเนื่องจากว่าคนรักของคุณเนี่ยดาวมันอยู่ในภพเรือนมรณะเนิ่นนานจนเกินไป แล้วเดินผิดปกติอีกทำให้เขาอาจจะเหินห่างคุณไปบ้าง หรือบางทีเจ็บป่วย หรือบางทีการงานยุ่งหรือต้องเดินทางไพ่เริ่มต้นของเขาจึงเป็นไพ่ของการที่เดินหันหลังให้คุณอยู่ แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่รักนะคะ ยังรักอยู่แต่มีเหตุอะไรบางอย่างในชีวิตอะที่ทำให้เขาเดินหันหลังไป ไม่ว่าจะเป็นธุระปะปังหรืออาจจะเข้าใจผิดอะไรกันและกันนะช่วงเวลาที่ห่างเหินกันตรงนี้นี่แหละ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามีคู่ก็เหมือนไม่มี แล้วมันดันมีใครบางคนเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆใหม่ๆให้ มาเติมช่องว่างที่คุณขาดหายไปจากคนรักเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มได้มากขึ้น มันเลยมีโอกาสที่จะทำให้คุณก่อเกิดการคบซ้อนนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะไพ่อยู่ในตำแหน่งของตัวคุณนะไพ่รักซ้อน แล้วมันยังมีไพ่2ดาบคือเรื่องของการลังเล2จิต2ใจอีกว่าจะเอายังไงดี ดังนั้นช่วงเดือนนี้จะมีอะไรมากระตุ้นให้คุณมีความรู้สึกไม่มั่นคงกับคนรักเดิมของคุณ ทั้งๆที่คนรักเดิมของคุณมั่นคงกับคุณดีมากนะคะ เขาได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของความที่มั่นคง เพียงแต่ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ แต่ใจเขาก็วนเวียนอยู่กับคุณไม่ไปไหน ถ้าคุณไม่วอกแวกผ่านเดือนนี้ไปให้ได้มันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณวอกแวกเนี่ยมันจะไม่ดีแล้ว เพราะมันจะเกิดจุดอะไรบางอย่างในหัวจิตหัวใจที่ทำให้คุณหวาดระแวงคลางแคลงว่าสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ความรักที่คุณดำเนินอยู่กับคนปัจจุบันของคุณเนี่ยมันดีที่สุดอยู่แล้วไหม นะซึ่งความรักที่ดีที่สุดเนี่ยบางทีมันไม่มีหรอกความรักที่ perfect มันไม่มีหรอกมันก็ต้องมีจุดเสียมันก็ต้องมีจุดที่ต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปแต่พอมันเกิดคนใหม่เข้ามาเกิดความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงกับคนรักเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นไพ่เด็กถือดาบไอ้ความหวาดระแวงคลางแคลงใจตรงเนี้ยว่าเราเลือกคนที่ดีที่สุดแล้วหรือยังตรงเนี้ยมันก็จะกัดกินหัวใจคุณไปเรื่อยๆเดือนนี้เนี่ยจบด้วยไพ่ Justice Justice ก็คือเริ่มคิดเริ่มพิจารณาแล้วว่าเราจะเอาอย่างไรกับความรักดีจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ไหมหรือจะเลือกคนเดิมดียังไม่ได้มีคำตอบอะไรในเดือนนี้อย่างที่บอกดวงดาวเนี่ยมันยังมีเรื่องของความมั่นคงโดยเฉพาะคนที่แต่งงานกันแล้วอ่ะมันยังไม่สามารถจะเลิกลาอะไรกันได้เพราะดาวแห่งความมั่นคงเนี่ยมันยังสถิตอยู่เป็นเกษตรอยู่เลยนะคะดังนั้นมันจะก่อเกิดสถานการณ์ที่เสียหายคือคุณยังไม่สามารถเลิกลากับคนรักของคุณได้คู่ชีวิตของคุณได้แต่มันมีคนใหม่เข้ามาในหัวจิตหัวใจคุณแล้วเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังมากแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆเลยมั่นคงต่อคนรักมากๆเลยมันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่คุณไม่วอกแวกไงคะคนที่เข้ามาวอแวร์คุณเนี่ยคุณก็ปัดออกไปให้หมดเป็นเพื่อนก็ไม่เอาเลยนะคะไม่คบเลยต้องตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมตรงนี้มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะเดี๋ยวคนรักของคุณเนี่ยเขาก็จะกลับมาให้เวลาคุณเหมือนเดิมได้ในช่วงเดือนถัดๆไปรอให้ดาวความรักมันเดินย้ายออกจากภพมรณะก่อนซึ่งเดี๋ยวเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะย้ายออกละค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะเกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะโดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะมีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะสามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะหรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะเกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะชื่อช่องว่ากอใจนะคะเข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ